ในโลกแห่งความเป็นจริง ในโลกแห่งศีลธรรม คุณคิดว่าการที่ คนคนหนึ่งอะค่ะจะมีแฟน 2-3 คนในเวลาเดียวกันพร้อมกันน่ะได้ไหม จริงๆมันก็มีได้นะ ถ้าไม่รู้สึกแบบถึงเรื่องศีลธรรม แต่ สำหรับตัวผู้หญิงนะคะ ที่กำลังคบกับคนที่มีเจ้าของอยู่ และเป็นคนที่มาใหม่ จะคิดว่าผู้ชายรักฉัน ผู้ชาย เห็นฉันดี ผู้ชายเห็นฉันมีค่า ฉันสวย ฉันดูดี ฉันมีเสน่ห์ เขาก็เลย มาเลือกฉัน ทั้งๆที่เขาก็มีแฟนอยู่แล้ว ส่วน ผู้ชายคนนี้ภรรยาเก่าก็ไม่ยอมที่จะจบหรือตัดขาดความสัมพันธ์ ยังอยากจะดูแลทั้งสองฝ่าย แล้วถามว่า จะไปแย่งกันให้ปวดหัวทำไมคะ ว่าเขารักใคร จะไปทะเลาะกันทำไม คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ เขาไม่ได้รักใครหรอกค่ะ เขารักตัวเขาเอง เขาไม่ได้รักคนที่มาใหม่ เขาไม่ได้รักคนที่คนเก่าที่เขาก็ยังไม่ได้ทิ้ง ถ้าสมมุติว่าเขาเลือกคนที่มาใหม่ เขารักคนที่มาใหม่จริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ผิด ถ้าเขาไปจบความสัมพันธ์กับคนเดิมกับคนเก่าที่เขาแบบรู้สึกอยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุข มันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ชีวิตมันดีขึ้น รู้สึกความรู้สึกมันขาดกันตรงนั้นและไปไม่ได้ เขาต้องไปจบกับคนนั้นเสียก่อนนะคะ แล้วก็มันเริ่มต้นแบบนี้กับคนใหม่ อันเนี้ยไม่ผิด แต่ถ้าสมมุติว่าคนเก่าเขาก็ยังดูแล เขาก็ยังให้ความสนใจ เขาก็ยังให้ความใส่ใจ อันเนี้ยคือเขารักตัวเขาเอง ถ้าสมมุติว่าเขารักคนเก่า ถ้ารักคนเก่ามากพอ จะไม่ยอมพาใครเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าการนอกใจ การที่ไปมีคนอื่น มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร มันเป็นเรื่องที่ สำหรับเอมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากนะ ถ้าคุณนะคะ มีแฟนอยู่แล้ว หรือมีคนที่คุณรักอยู่แล้วอะค่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณไม่ได้แบบมีแฟนหรือไม่ได้คบ แต่อยากจะคุยหลายๆคนน่ะ อันนี้โอเคนะ ถ้ารู้ว่าตัวเองอะอยู่กับใครได้ไม่นาน จงทำชีวิตให้โสดแล้วคุยหลายคนได้ค่ะ มันก็ไม่ได้ผิดเพราะคุณไม่ได้มีใคร คุณเลือกชีวิตอิสระ คุณไม่อยากผูกมัดกับใคร เพราะฉะนั้นคุณจะคุยกับใครก็ได้ ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้ อย่าแต่งงาน อย่ามีแฟนนะ สนุกไปวันๆดีกว่าค่ะ